พัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์ของอาณาจักรอยุธยานะคะ Student นะคะ look at picture นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ เมืองนะคะ อยุธยาราชธานีนะคะ ในสมัยอยุธยานั่นเองนะคะ เราไปดูกันว่าในสมัยนะคะ อยุธยานะคะว่าพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองหรือ development of politics and administration นะคะ มีพระมหากษัตริย์นะคะ ทรงปกครองราชอาณาจักรทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์นะคะ ใน ห้า ราชวงศ์นะคะ สามสิบสาม พระองค์นะคะ student นะคะ ดูรายชื่อนะคะ ก็คืออพระองค์แรกเลยก็คืออะไรคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ สมเด็จพระเมศวร สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนะคะ สมเด็จพระเจ้าทองลันลันนะคะ แล้วก็สมเด็จพระเมศวรในครั้งที่สองนะคะ และสมเด็จอะไรคะ พระรามาธิราชนะคะ ราชาธิราชนะคะ อันนี้เป็นรายชื่อคร่าวๆทั้งหมด สิบสาม พระองค์นะคะ Student ดูตามที่ Teacher ขึ้นในเพจนะคะ นี่ค่ะ สามสิบสาม พระองค์นะคะ Next page นะคะ เราดูว่าลักษณะการเมืองการปกครองนะคะ สมัยอยุธยานะคะ เป็นอย่างไรนะคะ พระมหากษัตริย์ทำไมคะ ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในการปกครอง ทรงเป็นพระประมุขของอาณาจักรนะคะ สองก็คือทรงเป็นสมมุติเทพตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ และเป็นธรรมราชานะคะ ติความเชื่อในศาสนาพุทธด้วยนะคะ เราไปดูรูปแบบนะคะ รูปแบบการปกครองในสมัยอยุธยาตอนต้น ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ว่ามีรูปแบบในการปกครองอย่างไร ซึ่งเริ่มตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ จนถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองนะคะ หรือเจ้าสามพระยานะคะ เป็นสมัยที่ทำไมคะ อยุธยานะคะ ได้รับ อิทธิพลของรูปแบบการปกครองแบบเขมรนะคะ แบบขอมแบบเขมรนะคะ มาผสมผสานกับรูปแบบการปกครองในสมัยสุโขทัยนะคะ แล้วก็พระมหากษัตริย์ทรงเป็นอะไรคะ ธรรมราชาและได้รับการยกย่องเป็น สมมุติเทพนะคะ แล้วก็มีรูปแบบในการปกครองราชอาณาจักร เราไปดูว่าการปกครองในรูปแบบนะคะ ราชการแผ่นดินส่วนกลางเป็นอย่างไรนะคะ กรุงกรุงอยุธยานะคะ เป็นราชธานีขณะที่อะไรคะ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสูงสุดบริหารราชอาณาจักรนะคะ โดยประทับอยู่ที่อยุธยาราชธานีก็คือเมืองเมือง อยุธยานะคะ เมืองหลวงนะคะ เป็นศูนย์กลางการปกครองทั้งหมดเลย กี่อาณาจักรคะ อ่ะสี่ทิศนะคะ ก็คือการกำหนดให้มี เมืองหน้าด่านนะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่ด้านได้แก่อะไรคะ ดูจากแผนผังนะคะว่าเห็นไหมคะ เมืองอยุธยาเป็นศูนย์กลางนะคะ มีเมืองเอ่อ ลูกหลวงหรือเมืองหน้าด่านสี่ทิศ ในทิศ เหนือเลยก็เป็นเมืองอะไรคะ เมืองลพบุรีนะคะ ส่วนทิศตะวันออกนะคะ เป็นเมืองนครนายก ทิศใต้นะคะ พระประแดงและทิศตะวันตกก็คือสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้เป็นเมืองหน้าด่านนะคะ หรือเมืองลูกหลวงนะคะ ทั้งหมดสี่ทิศ จากแผนผังนะคะ เมืองหน้าด่านนะคะ ทั้ง สี่ทิศนี้นะคะ ใช้เวลาในการเดินทางนะคะ มาถึงราชธานีนะคะ ภายในกี่วันเอ่ย สองวันนะคะ สองวัน เป็น เมืองหน้าด่านนะคะหรือเมืองลูกหลวงเนี่ย สำหรับให้เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงนะคะเป็นผู้ปกครองนะคะเราไปดูกันว่าใครปกครองในส่วนไหนบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะในกรุงศรีอยุธยานะคะสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะหรือพระเจ้าอู่ทองยังทรงแต่งตั้งเสนาบดีเห็นไหมคะเสนาบดีทั้งหมดสี่ตำแหน่งเรียกว่าจัตุสดมนะคะจัตุสดม การรับผิดชอบนะคะดูแลนะคะดูแลบริหารราชการแผ่นดินนะคะตามพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์เราไปดูกันว่าจัตุสดมนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกรมแรกเลยเห็นไหมคะกรมแรกก็คือกรมเวียงหรือเมืองนะคะรับผิดชอบเกี่ยวกับการดูแลทุกสุขของราษฎรนะคะปราบปรามโจรผู้ร้ายนะคะลงโทษผู้ที่กระทำความผิดนะคะมีเสนาบดีตำแหน่งขุนเวียงนะคะหรือขุนเมืองเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ในส่วนของกรมวังนะคะกรมวังก็คือรับผิดชอบเกี่ยวกับการพิจารณาคดีความต่างๆนะคะและก็จัด ระเบียบเกี่ยวกับราชสำนักนะคะมีเสนาบดีนะคะตำแหน่งขุนวังเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ กรมคลังนะคะกรมคลังนะคะรับผิดชอบเกี่ยวกับการหารายได้นะคะการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินนะคะมีเสนาบดีนะคะตำแหน่งขุนคลังเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ และสุดท้ายนะคะกรมนานะคะกรมนานะคะรับผิดชอบเกี่ยวกับอะไรคะ อ่ารับผิดชอบเกี่ยวกับการทำมาหากินของราษฎรอย่างเช่นการทำนาทำไร่นะคะทำสวน มีหน้าที่ทำไมคะออกกรรมสิทธิ์นะคะถือครองที่ดินแล้วก็เก็บภาษีค่านาเรียกว่าหางนาอ่า sorry ค่ะหางข้าวนะคะ มีเสนาบดีก็คือตำแหน่งขุนนานะคะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ อันนี้เป็นการ บริหารราชการแผ่นดินในส่วนกลางนะคะในรูปแบบอะไรคะจตุสดมนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนหัวเมืองนะคะในส่วนหัวเมืองมีการบริหารราชการแผ่นดินอย่างไรนะคะก็คืออะไรคะ อันนี้จะอยู่ในช่วง ตอนกลางนะคะตอนอ่า sorry ค่ะตอนต้นนะคะตอนต้นของสมัยอยุธยาว่าเป็นการปกครองหัวเมืองที่อยู่ภายนอกเขตราชธานีก็คืออยู่นอกเมืองนะคะหัวเมืองภายนอกเขตราชธานีปกครอง ตนเองนะคะแต่ทำไมคะต้องสวามิภักดิ์ต่อพระมหากษัตริย์นะคะเรามาดูในส่วนของหัวเมืองชั้น ในกันนะคะหัวเมืองชั้นในนะคะอยู่ ไม่ไกลจาก ราชธานีนะคะ ทางราชธานีนะคะจะต้องแต่งตั้งผู้รั้งนะคะไปปกครอง เช่นเมืองราชบุรี สิงห์บุรี ชัยนาทนะคะ ไปดูหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นนอกก็คือ พญามหานครนะคะ อยู่ห่างไกลจากราชธานีนะคะ มีเจ้าเมืองที่สืบทอดทางสายเลือดเป็นผู้ปกครองนะคะ ในส่วนของหัวเมืองประเทศราชนะคะ มีการปกครองเป็นอิสระแก่ตนเองนะคะ แต่ทำไมคะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการถวายพระมหากษัตริย์ อยุธยานะคะ เมืองนี้ก็คือนครศรีธรรมราชนะคะ เมืองสุโขทัยนะคะ เห็นไหมคะว่าการจัดระบบการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ หัวเมืองใหม่เพื่อให้เกิดอะไรคะ ความทัดเทียมนะคะ ระหว่างบรรดาหัวเมืองในอาณาจักรอยุธยานะคะ อย่างที่ teacher แจ้งไว้นะคะ ว่าในหัวเมืองชั้นในยกเลิกอะไรคะ ยกเลิกเมืองลูกหลวง เมืองหน้าด่านทั้งสี่ทิศ แล้วก็ขยายขอบเขตการปกครองราชธานีให้กว้างออกไปนะคะ มีผู้รั้งกับกรมการเมืองปกครอง ในส่วนหัวเมืองชั้นนอกนะคะ เมืองพญามหานครนะคะ แบ่งออกเป็นชั้นเอกโทตรีนะคะ ผู้บังคับบัญชาก็คือขุนนางชั้นสูงนะคะ ปกครอง ส่วนท้องถิ่นตำบลแขวงแล้วก็เมืองนะคะ อันนี้เป็นการปรับนะคะ รูปแบบการปกครองนะคะ สมัยอยุธยาตอนกลางตอนกลางนะคะปฏิอันนี้เป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญเลยนะคะ ในส่วนหัวเมืองชั้น ในส่วนหัวเมืองประเทศราชนะคะเห็นไหมคะ แบบเดิมนะคะ ก็ยังยึดแบบเดิมก็คือเจ้าเมืองปกครองนะคะ แล้วก็ต้องมีเครื่องบรรณานะคะ บรรณาการนะคะ ไปถวายพระมหากษัตริย์นะคะ ในสมัยอยุธยาตอนกลางเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ในการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ เริ่มตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ เป็นต้นมานะคะ จนถึงสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะคะ นับว่าในช่วงนี้มีการอะไรคะ ปฏิรูปนะคะ การปกครองอาณาจักรให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพของอาณาจักรนะคะ อยุธยาที่ขยายตัวนะคะ ที่ขยายกว้างออกไปนะคะ โดย อย่างยิ่งภายหลังที่ อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรสุโขทัยนะคะ ถูกผนวกนะคะ เข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยานะคะ ในการปรับปรุงนะคะ การปกครองนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ พระองค์ทรงทำไมคะ ปรับปรุงการปกครองให้เป็น ระเบียบแบบแผนนะคะ แบบแผนอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูใน next page นะคะ เห็นไหมคะ ปรับปรุงก็คือรูปแบบการปกครองสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ในการบริหารราชการแผ่นดินนะคะในช่วง กลางนะคะสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดให้ทำไมคะมีการแบ่งนะคะส่วนราชการที่มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยและก็ควบคุมกำลังคนออกเป็นสองฝ่ายนะคะ สองฝ่ายนี้ก็ได้แก่ฝ่ายอะไรคะ ฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนนะคะโดยมีอัครมหาเสนาบดีนะคะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบนะคะ เราไปดูนะคะแผนผังที่ teacher โชว์ให้ดูนี้ว่า จะมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะในการบริหารปกครอง ราชอาณาจักรและแบ่งออกเป็นนะคะสมุหานายสมุหานายกและสมุหกลาโหมนะคะซึ่งสมุหนายกมีหน้าที่อำนาจหน้าที่ก็คือบังคับบัญชาและ ตรวจราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายพลเรือนนะคะทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะรวมทั้งควบคุมดูแลจตุสดมทั้งสี่ด้วยนะคะ ในส่วนของ สมุหกลาโหมนะคะมีอำนาจหน้าที่ก็คือ บังคับบัญชาและก็ตรวจราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจการฝ่ายทหารทั่วราชอาณาจักรอย่างเช่นนะคะมีหน้าที่วางแผนการรบในยามสงครามนะคะฝึกซ้อมกำลังพลกำลังทหารนะคะในในยามปกตินะคะแล้วก็จัดหาอาวุธนะคะกำลังคนนะคะสำหรับการทำสงครามนะคะเป็นต้นเลยนะคะ สำหรับสมุหกลาโหมมียศและราชทินนามนะคะก็คือ อว่าพระมหา พระยามหาเสนาบดีนะคะอันนี้เป็นในส่วนของสมุหะ พระกลาโหมนะคะจะมีหัวเมือง ฝ่ายไหนคะ หัวเมืองฝ่ายใต้ทหารพลเรือนเห็นไหมคะทหารพลเรือนก็คือฝึกทหารนะคะไว้ในยามที่มีสงครามนะคะ กรมสังกัดฝ่ายทหารนะคะในส่วนของสมุหนายกหัวหน้าฝ่ายเลยคะเหนือนะคะ ก็คือทหารพลเรือนก็จะมีกรมอะไรคะกรมวัง กรมคลัง กรมเวียงกรมนานะคะจตุสดมนะคะทั้งสี่นะคะ ในการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนหัวเมืองนั้นนะคะสืบเนื่องมาจาก ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะอาณาจักรสุโขทัยซึ่งทำไมคะผนวกเข้ากับอาณาจักรอยุธยาในพุทธศักราช สองพันหก นะคะดังนั้นอาณาจักรอยุธยาจึงมีอะไรคะหัวเมืองต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะเพิ่มเติมขึ้นมามากเลยนะคะมีจำนวนพลเรือนมากขึ้นพลเมืองมากขึ้นนะคะ จำเป็นต้องทำไมคะจัดระบบการบริหารราชการแผ่นดินหัวเมืองใหม่นะคะเพื่อให้ เกิดความสำคัญทัดเทียมเท่าเทียมกันระหว่างบรรดาหัวเมืองในอาณาจักรอยุธยานะคะ อันนี้ก็เป็นการบริหารราชการแผ่นดินนะคะในสมัยอยุธยานะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ student นะคะ หลังจากที่ฟัง teacher นะคะอธิบายไปแล้วพอที่จะเข้าใจมากขึ้นไหมคะ อย่าลืมนะคะ student นะคะ learn from home นะคะ ต้องหมั่นอะไรคะ รีวิวทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วอย่าลืม take care yourself นะคะ เพราะอะไรคะในปัจจุบันนี้นะคะ เชื้อโคโรนานะคะโควิดนะคะ สองพันสิบเก้า นี้ระบาดรุนแรงมากขึ้น มีแต่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นมาก teacher หวังว่านะคะ student นะคะ take care yourself นะคะ เวลาออกจากบ้านทุกครั้งต้องทำไมคะ wear your mask นะคะ wash your hand นะคะ use gel แอลกอฮอล์นะคะเว้นระยะห่าง social distancing นะคะ take care yourself นะคะสำหรับวันนี้ teacher โตต้องลาไปก่อนนะคะ Goodbye นะคะ see you again next clip ค่ะ